โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผม X2 Sty!e นะ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นชองใหม่นะครับ หรือว่าปืน M ห้าเก้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ ที่เป็นปืนติด meta ใน patch นี้นะเนี่ย ปืนที่นักแข่งใช้เยอะนะครับ ปืนนี้ ก็วันนี้ผมจะมาสอนเล่นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปสอนเล่นเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนรู้ passive หรือว่าคุณสมบัติของปืนนี้ก่อนนะครับ ซึ่งปืนนี้ครับมันเป็นปืนที่เวลาเรายิงออกไปนะครับ แล้วตรงจุดที่เรายิงโดนนะมันจะเกิดการระเบิดขึ้นมานะครับเนี่ย แล้วเมื่อระเบิดนะครับ โดนตัวศัตรูเนี่ยมันก็จะติด damage ไปด้วยนะ เนี่ย ถึง damage มันจะไม่มากนะครับ แต่มันก็สามารถตัดเลือดศัตรูได้นะครับ แต่เมื่อเรายิงโดนมันก็จะระเบิดไปด้วยเลยนะครับเนี่ย แล้วก็คุณสมบัติที่สองเขาคือระยะปืนยิ่งใกล้มัน damage เขาจะยิ่งแรงนะครับ เนี่ยสมมติผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม damage ประมาณแปดสิบสอง เดี๋ยวผมมาอยู่ประมาณนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะ เดี๋ยวไปอยู่ใกล้ๆคือระยะประชิดเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบนะ เนี่ย คือถ้าเรายิ่งยิงแบบประมาณนี้เข้าใกล้ศัตรู damage มันจะยิ่งแรงนะครับปืนนี้โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการเล่นปืนซองใหม่ให้เก่งครับผม สำหรับเทคนิคแรกนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนฝึกเลยนะครับ ก็คือการวางเป้านะครับ ซึ่งการวางเป้านะครับสำคัญมากนะครับสำหรับปืน M ห้าเก้าศูนย์ หรือว่าซองใหม่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าปืนเขานะครับมีกระสุนแค่นัดเดียวนะครับ ถ้าเราพลาดปุ๊บเนี่ย คือเราอาจจะโดนสวนในจังหวะนั้นเลยนะคือเราพยายามยิงให้โดนนะครับ เพื่อที่เราจะปิดสกอร์ศัตรูตัวนั้นได้เร็วที่สุดนะ เนี่ย คือปืนซองใหม่เนี่ยนะครับ มันยิงโดนประมาณ สองสาม ดอกก็ร่วงแล้วนะครับ เพราะว่า damage ของเขาค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะ ดอกละร้อยก็ถ้า ใครเขาเอาเกาะมาเยอะๆนะครับ คือปืนนี้ตอบโจทย์มากครับ เพราะว่าปืนนี้เป็นปืนที่เจาะเกราะแรงนะ สามารถเอามาแก้ทางไอ้พวก ที่มีอันโตนิโอซานิอะไรพวกนี้นะได้สบายนะ คือยิงดอกเดียวอะ ไอ้เกาะพวกนั้นก็น่าน่าจะลดหมดเลยนะ ดอกสองดอกนะ ก็สำหรับวิธีการวางเป้านะ ก็ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนฝึกเลยก็คือการดึงเป้าเข้าหาตัวศัตรูนะครับ คือสมมติทุกคนวางเป้าไว้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วให้ทุกคนลากปุ่มยิงเข้าหาศัตรูนะ เนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยฝึกฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้ มันชินนะ อาจดึงเป้าจากประมาณนี้นะครับ เพราะว่าในสถานการณ์จริงทุกคนก็ ต้องได้ดึงเป้าหาศัตรูอยู่แล้วนะครับ คือพยายามทำ ข้อนี้ให้คล่องนะครับ ถ้าทำข้อนี้คล่องนะครับ ข้อต่อไปก็จะดีมากนะ เพราะว่ามัน มันมีความเชื่อมโยงกันนะครับ เนี่ย แรกๆอาจจะ ยังไม่ต้องฝึกยิงหัวก็ได้นะครับ รอให้ชินก่อนนะ เราอาจจะอยู่ระยะใกล้ๆประมาณนี้ก็ได้ สมมุติ เป้าอย่างนี้แล้วก็ลากอย่างนี้นะครับ ให้มันโดนตัวศัตรูนะครับ หรือทุกคนจะมาฝึกกับบอทก็ได้นะ พยายามดึงเป้า ข้อแรกคือให้ทุกคนฝึกอย่างนี้ไปก่อนครับ สามารถฝึกวันสองวันนะครับ ก็น่าจะคล่องแล้วนะครับ สำหรับเทคนิคแรกก็คือการ วางเป้าแล้วก็ดึงเข้าหาศัตรูนะครับ เหมือนเทคนิคจะทำให้ทุกคนนะครับ วางเป้าได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ เพราะว่าปืนนี้มันต้องอาศัยความแม่นยำนะ เพราะว่ากระสุนของเขามีแค่เม็ดเดียวนั่นเองนะ
Okay.
โอเคนะครับ สำหรับเทคนิคที่สองนะ เทคนิคที่สองก็คือ การวางเป้า กับการยิงนะ ในที่นี้หมายความว่า เป็นการวางเป้าพร้อม เดินยิงอะครับ ก็คือวิ่งอย่างนี้ คือเราวิ่งม้วนนั่นแหละครับ แล้วก็ ให้คนฝึกยิงอย่างนี้นะ เพราะว่าในสถานการณ์จริงนะครับ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยืนนิ่งๆแบบนี้นะครับ เพราะถ้ายืนนิ่งๆแบบนี้นะครับ ก็อาจจะโดนสวนได้นะครับ ทุกคนต้องพยายามวิ่ง วิ่งหลบกระสุนศัตรูนะครับ แล้วก็ยิงอย่างนี้นะ เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับทริคแรกเลยนะครับ ที่ผมไม่ให้ทุกคนฝึกลากเข้าหาตัวศัตรูเนี่ย ทุกคนก็จะทำได้คล่องมากขึ้นนะครับ อันนี้คือพื้นฐานหลักๆนะครับสำหรับการเล่นปืนซองใหม่เนาะ เนี่ยทุกคนพยายามฝึกอย่างนี้เลยนะครับ เพราะในสถานการณ์จริงนะครับ บางทีเขาอาจโถมเข้ามา ทุกคนอาจไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ทุกคนก็สามารถใช้เทคนิคนะครับ เขาอาจจะยิงโดนตัวทุกคนยากนะครับ สำหรับเทคนิคนะ เทคนิคก็สามารถฝึกวันสองวันได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ฝึกเทคนิคแบบคล่องแล้วนะ แบบ ฝึกจนแบบเก่งเลยอะ คือจะดีมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคที่สามกันต่อนะครับ ในการเล่นปืนซองใหม่นะ สำหรับเทคนิคที่สามที่ผมอยากให้ทุกคน ฝึกนะครับ ก็คือเป็นเทคนิคการยิงปืน M590 นะครับ ในที่นี้ที่ผมหมายความว่าการยิงให้มัน คล่องขึ้นนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้วิธีก็คือการ บางคนอาจจะยิงอย่างนี้นะ เนี่ย แต่เทคนิคที่ผมแนะนำคือการยิงแล้วก็ โดดกระโดดไปด้วยนะ ยิงแล้วก็กดรีแม็กนะครับ มันจะทำให้เราเล่นได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะ เนี่ย เนี่ยสมมุติเราตั้งไอวอลใช่ไหม เราอยากบางคนอาจจะ snap ออกอย่างนี้นะ คือ snap แบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ แต่เทคนิคที่ผมใช้ก็คือการโดดยิงอย่างนี้นะ มันจะทำให้ศัตรูเห็นเราแค่นิดเดียวนะครับ เนี่ย สำหรับเทคนิคการทำก็คือการ ทุกคนลองเดินอย่างนี้ก่อนนะครับ เดินแบบ แล้วก็กระโดดลองทำอย่างนี้ดูนะ จากนั้นนะครับก็สมมุติมีที่กำบังตรงนี้ใช่ไหมทุกคนก็โดดออกไปยิงแล้วก็ แบบเดินกลับมานะครับ เดินออกอย่างนี้แล้วก็เดินกลับ ก็คืออย่างนี้ คือที่แรกคือทุกคนต้องเดินอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็กระโดดฝึกกระโดดก่อน แล้วก็ยิงปุ๊บเนี่ย ยิงปุ๊บเนี่ยกลับมาเนี่ย แต่ทุกคนต้องกดรีแม็กด้วยนะครับเนี่ย กดยิงปุ๊บกดรีแม็กเนี่ยมันมันถึงจะ ดูได้ต่อเนื่องมากกว่านะครับ ยิงปุ๊บเนี่ย ยิงแล้วกดรีแม็กนะครับ ยิง เนี่ยเดินก่อน เดินกระโดดยิงรีแม็กนะครับ เนี่ยเดินนะครับกระโดดยิงแล้วก็รีแม็กอย่างนี้แต่ต้องทำเร็วๆนะครับ มันถึงจะคล่องนะ เนี่ย เนี่ยต้องทำประมาณนี้นะ เนี่ย ถ้าทุกคนทำคล่องมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค ก็ทีนี้ก็ทุกคนสามารถฝึกได้ ใน โซนแล้วก็สามารถไปเล่นใน ซี สี่ ได้นะครับ แล้วก็ เทคนิคสุดท้ายนะครับที่ทุกคนควรมีในการเล่นปืน M ห้าเก้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ ที่สำคัญมากนะครับ คือการลากหัวปืนซองนี้นั่นเองนะครับถ้าใครไม่มีข้อนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างเล่นยากนะครับเพราะว่า ถ้าโดนทุกคนโดน สี่หนึ่ง นะครับทุกคนพยายามต้องพยายามจบสกอร์ศัตรูให้ได้เร็วมากที่สุดใช่ไหม ถ้าทุกคนมีข้อนี้นะครับก็จะทำให้ทุกคนนะครับ จบศัตรูได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าการยิงหัวคือมันโดนเม็ดเดียวตายเลยนะครับ มันไม่เหมือนยิงตัวนะครับที่ต้องโดน สองสาม เม็ดอะไรประมาณนี้ครับ คือสำหรับเทคนิคการยิงหัวนะครับ ผมจะแบ่งออกประมาณห้าเทคนิค แล้วก็การวางเป้านะครับเป็นสามแบบนะครับ การวางเป้านะครับก็คือสามารถวางเป้าไว้ข้างตัวนะครับแล้วก็ บนหัวนะครับแล้วก็ ตรง ใต้ใต้ตีนนะ ก็วางประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคแรกก็คือวางประมาณนี้แล้วก็ลากตรงขึ้นเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ทุกคนต้องใช้แรงลากนิดนึงนะครับเนี่ยให้มันติดหัวนะ เนี่ย คือวางประมาณนี้นะครับ อันนี้มันก็อยู่ที่สถานการณ์ด้วยนะครับ ว่าทุกคนเจอแบบไหนนะ สมมุติทุกคนเจอแบบเจอพอดีแบบเป้าทุกคนอยู่ล่าง ล่างตีนแบบนี้นะครับ ก็ลากขึ้นไปเลยนะครับ เทคนิคนี้มันอาจจะติดยากนิดนึงนะครับ ถ้าทุกคนไม่คมจริงก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ก็มาดูเทคนิคการยิงหัวแบบที่สองนะครับ คือการวางเป้าไว้ข้างตัวอย่างนี้ แล้วก็วิธีลากนะครับ ก็จะเป็นแบบตัว G นะ หลายคนอาจจะรู้นะครับ วิธีการลากแบบตัว G ก็คือลากเป้าแบบอย่างนี้นะ นะ คือตัวนี้มันก็โอกาสติดง่ายกว่าตัวไอ้เมื่อกี้นะครับ นะคือวางเป้าอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทุกคนก็ลากปุ่มยิงอะให้มันเป็นตัว G นะครับ คือลากเข้าตัวอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยคือลากปุ๊บ คือทุกคนสังเกตปุ่มยิงผมดีๆนะครับ เนี่ย ปุ่มยิงผมมันจะเป็นตัว G นะ เนี่ยให้คนฝึกตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่การยิงหัวแบบที่สามนะครับ ก็คือการวางเป้า เอ้ย อ๋อถูกแล้วนะครับ คือวางการวางเป้าไว้ตรงบนหัวอย่างนี้นะ แล้วก็การลากแบบตัว U นะ หลายคนอาจจะสงสัยมันลากยังไงครับ คือคล้ายๆกับตัว J เลยนะครับ แต่เราวางเป้าไว้ข้างบนหัวเฉยๆนะ เนี่ย มันก็จะถามว่ามันติดง่ายไหม ผมว่ามันพอๆกับตัว G เลยนะ อันนี้จะติดง่ายติดยากก็อยู่ที่แรงลากของทุกคนด้วยนะ เนี่ยมันก็อันนี้คือคร่าวๆนะครับสำหรับวิธีการลาก คือการวางเป้าอย่างนี้ แล้วก็ให้คนพยายามดูปุ่มยิงผมนะครับ คือการลากแบบตัว U อย่างนี้นะ แล้วก็ลากให้ตรงๆนะ ถ้าลากเบี้ยวมันจะไม่โดนหัวนะเนี่ย เนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูทริคสุดท้ายในการยิงหัวนะครับ ทริคนี้ผมใช้บ่อยมากนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกปืนนะครับ โอกาสติดสูงมากกว่านะครับ ก็คือการยิงแบบลงขึ้นนะ เนี่ย คือวางเป้าไว้ประมาณเหนือหัวนะ แล้วก็ ลากลง แล้วก็ลากขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ทำเร็วๆนะ เนี่ย ทำเร็วมันก็จะติดโคตรง่ายนะครับ ทริคนี้ เนี่ย คือติดง่ายมากนะครับ อันนี้ผมใช้ประจำเลย นี่ คือมันจะติดง่ายกว่าพวกตัว G นะครับ คือแต่ ทุกคนต้องวางเป้าไว้เหนือหัวหน่อย แบบเจอเจอสถานการณ์จริงทุกคนก็ลากลงแล้วก็ขึ้นอย่างนี้เลย คือวางเป้าอย่างนี้ครับ ลงขึ้น คือลงขึ้นอย่างเงี้ย ลงขึ้นอย่างนี้นะครับ คือทุกคนพยายามดูปุ่มยิงผมดีครับ มันจะลงขึ้นอย่างนี้ ลงขึ้น ลงขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ ดี พี ไอ ต่ำๆก็สามารถใช้ได้นะครับ คือมันโอกาสติดหัว เยอะมากนะครับ แล้วก็มันใช้ได้หลายปืนนะ เนี่ย แล้วก็มันเป็นเทคนิคที่ยิงหัวง่ายที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือทริคพื้นฐานนะครับที่ทุกคนควรมีนะ ในการเล่นปืนซองใหม่เนาะ ถ้าทุกคนอยากให้ผมสอนแบบเจาะลึกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะ นี่ครับ อันนี้ก็คือทริคคร่าวๆนะครับสำหรับการยิงหัว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากให้ทุกคนไปฝึกทั้งหมดทั้ง สี่เทคนิคนะครับ ในการเล่นให้เก่งนะครับ ถ้าทุกคนฝึก จนชินแล้วนะครับ ทุกคนก็จะสามารถเล่นปืนนี้แบบเก่งๆแบบนักแข่งได้เลยนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ